นี่ครับมีสถานที่หว่านแหหากุ้งหาเหยื่อตกปลาครับผมมากุ้งธรรมชาติครับกุ้งในคลองเป็นน้ำทะเลนะครับผมนี่ครับ ไปดูกัน กุ้งไม่น่าครับได้ปลาไส้ตันครับสวยๆงามนี่ครับ ไส้เดียว นี่ครับผม คือกุ้งนะครับผมนี่ครับกุ้งสดๆนะครับผมหว่านแหครับ นี่ครับไม่รู้ปลาอะไรครับผมติดมาแล้วครับ ตอนนี้มีแต้มครับใช้เหยื่อประมงครับเดี๋ยวจะปลดกันนะครับผม ระวังนะครับผม นี่ คือนะครับผมมันคือเนี่ย มันสวยไหมครับ นี่ครับผมปากไปเรื่อยเลยครับ พอจะไม่ปลดนี่ครับดูปลดแล้ว
เชื่อว่าที่เอาปรับแต่แล้ว
ร้องเลยครับร้องออดออดออด นี่ฝั่งนี้ลูก
มองข้าวเราอะ
ครับ
มองแบบนี้ ไปกิบปลาอึ่งเหรอ ว่าทำคลิปเลยแบบนี้นะต้อยเว้ย
เรียบร้อยครับเราจะปล่อยนะครับผมเราจะปล่อยลง เลยหาปลามงครับผมเลยหาปลามง เหยื่อนี่กุ้งครับ
ฮะ
กุ้งเป็นนะครับผมนี่ครับ ล่าปลามงครับผมล่า นี่ผมไซส์ประมาณครับ ตัวโลครับผมไม่ผิดหวังครับนี่ครับผม ปลากุ้งเป็นครับผมในลำคลองครับผม
โอ้โหนี่มีกฎหมายแล้ว เขากินกว่านี้ไปกินเขากว่านี้
มาลุ้นกันครับตอนนี้โอ้โหปลากำลังกินครับผม
ตังใหญ่
นี่ครับ
แทงคอเลยไหม
ปลาเลยนั้น
นั่นถ่ายรูปไป อีกแล้วนู่น
โอ้ปลดเลยปลดเลย
เอาปลดแล้ว ปีเตอร์ไปไหนไม่เห็นมาด้วย
เนาะ
ตกไปนี่ในคลองครับผม นี่ครับปลามงครับผมนี่ครับ ไซส์ประมาณสัก7-8 ตัวโลครับผมนี่ครับ ของแท้ครับผม นี่ทอดกรอบครับ นี่ครับ ทำปลาสามรสรสทอดครับ กินกุ้งเป็นครับผม ตกในคลอง
เป็น
นี่ครับไซส์สวยนะครับแต่ตัวไม่ใหญ่ครับผมตัวไม่ใหญ่ เลี้ยงไม่ได้เลยครับผมกับข้าวของเดียวครับ นี่คือกุ้งเป็นนะครับผม หวานแหมาครับเนี่ย ปลามงครับผม นี่
ตอนนั้นเกี่ยวไม้อ่ะเหนื่อย
มงใหญ่
ไม่ใช่มง
โหนี่ครับผมมาเลยครับผม
เดี๋ยวนะคุณแดง
นี่ครับผม โอ้ของแท้ครับ
มาแล้วของแท้
มาเลยครับเฝ้ามา2 ชั่วโมงแล้วครับ ที่รอคอยมาครับผม นี่ครับใช่สวยครับ
พาเข้ามา แต่คนละป้าเนี่ย
ได้ปลายหักมาแล้วของเขา
นี่ดามาอีกแล้วครับนี่ ผงแดงครับผม นี่ครับ เบอร์เลยครับนี่ครับผม ของแท้ครับของแท้ นี่ครับตอนนี้ครับจังหวะชุลมุนครับผมนี่ครับผม
อุ้ยมึงใหญ่
นี่ครับผมเห็นไหมครับ นี่ครับ
มาดีแต่สองตัวเลย
ความผิดเก่งนะลูก
นี่ครับผมนี่ครับกุ้งเป็นครับผมนี่ครับ นี่ไม่ผิดหวังครับผม นี่ครับผมกุ้งเป็นครับ ทีมงานกำลังปลดนะครับ
เล็กจะได้แล้ว กลืนตัวนี้
นี่ครับกุ้งทั้งตัวครับผมทาบในปากเต็มๆเลยครับเห็นไหมครับ
บักอีกเลยตัว
ผม ใส่ประมาณครึ่งโลครับผมตัวนี้ มาอีกแล้วครับ
ปั่นควิดเลย
นี่ครับผมติดที่ปากครับ เรียบร้อย ปลดแล้วครับผมนี่นะครับ เป็นเบอร์8นะครับผมนี่ สวยครับ มาลุ้นครับผมนี่ครับตอนนี้น้ำกำลังขึ้นครับผม นี่ครับ
มองช่วยไว้
ปลามงไซส์งามครับครึ่งโลครับผม
อย่าดึงอย่าดึงดึงก่อนดึงก่อน
นี่ครับผม
แต่ไม่ทุได้ลมเนี่ยลมตีขันอยู่เลยไม่ทุนะ
เอาเปลี่ยนเหยื่อเลย โอเคครับผม ตอนนี้ก็ได้พอสมควรนะครับผมได้เวลากลับบ้านแล้วครับผม คือปลาที่ได้นะครับผมได้หลายตัวครับเดี๋ยวไปขออนุญาตเก็บปลานะครับผมขอบคุณมากครับผมที่เข้ามารับชมติดตามนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับผม